สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม Rossum's Mirror สำหรับเกมนี้ก็จะเป็นเกมมือถือแนว Idle RPG ตอนนี้เนี่ยเปิดให้บริการอยู่บน store นอกนะครับ แล้วก็สังเกตดูว่าตัวละครเนี่ยสเบลอเฮิมมากเลยนะครับผมสุดยอดนะครับ แล้วก็หน้าตาน่ารักด้วยนะครับ ใครที่สนใจเกมนี้ก็ลิงก์โหลดเนี่ยอยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ โอเค เราไปดูบรรยากาศเลยแล้วกันนะครับ กด Start เข้าไปอ่าผมลองเล่นไปแล้วนิดนึงนะครับสำหรับเกมนี้ ตัวละครที่เป็นภาพแบบนี้เนี่ยนะครับมันจะแบบดูเซ็กซี่มากนะครับเนี่ยที่เป็นภาพแบบนี้เนาะแต่ว่าพอหลังจากที่ลงไปต่อสู้เนี่ยตัวละครจะมีหน้าตาอีกแบบหนึ่งนะครับก็คือเป็นตัวแบบออกแนวน่ารักน่ารักนะครับหัวโตๆประมาณนั้นน่ะ
おかえりなさい。まずは作戦報告を見ますか？
นะครับผมอ่ะทีนี้ก็ถ้าเกิดว่าเราจะมาปรับ setting นะครับ setting จะอยู่ตรงนี้นะกดเข้ามานะครับแล้วก็มันจะมีให้ปรับอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นกราฟิกนะครับหรือว่าเสียงของเกมนั่นเองนะครับผมแล้วก็ปรับได้เลยนะครับเราจะเอาเสียงประมาณไหนเสียงพูดประมาณไหนนะครับก็แล้วแต่เรานะครับผมอ่ะผมปรับประมาณนี้แล้วกันนะครับเอาล่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในส่วนของการต่อสู้กันก่อนนะครับแล้วเราค่อยมาดูเมนูด้านนอกกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมตัวเกมไม่มีภาษาไทยนะอันนี้จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็อันนี้มันจะเป็นของ store นอกเนาะอย่างที่ผมบอกไปนั่นเองนะครับอ่ะกดเข้ามาตรง dungeon ตรงนี้ครับจัดไปนี่อ่าเข้ามาหน้านี้เนี่ยมันจะมีระบบ
まだやり残したことがありますよ。放っておいて本当に大丈夫です。
Idle อยู่นะครับเห็นไหมฮะมันจะต่อสู้ไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็มีหน้าที่แค่กดรับของตรงนี้ครับผมกดเคลมไปได้เลยนี่ครับอ่ามันก็จะมีของมาให้เรานะครับแล้วก็เลเวลก็อัพได้ด้วยนะฮะได้เพชรมาด้วยนะครับทีนี้เวลาที่เราจะเข้าไปต่อสู้นะครับก็กดเข้ามาตรงนี้เลยนี่ฮะปึ๊บแล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งครับคำว่า challenge ตรงนี้เนาะจัดไปนี่ฮะมันก็จะมาหน้านี้ครับให้เราทำการจัดทีมลงไปต่อสู้นั่นเองนะฮะก็ตอนนี้ตัวละครผมมีแค่นี้ตัวนี้เนี่ยกากเกินไปนะครับไม่เอาลงหรอกนะฮะเออนะครับก็เอาแค่นี้แหละตัวละครเนี่ยสามารถสลับสับเปลี่ยนกันได้เลยนะครับว่าจะเอายืนไว้ตรงไหนยังไงนะครับโอเคกด Battle เข้าไปเลยจัดไปนะฮะระบบการต่อสู้ก็มันจะ auto ให้อยู่แล้วนะครับผมอืมอ่าโอเคเดี๋ยวผมอ่ากดอันนี้ก่อนอ่ามันจะมีเร่งความเร็วนะครับคูณหนึ่งคูณสองนะครับอันนี้จะเป็นแบบว่าอ่ากดโจมตีต่อสู้แบบคูณหนึ่งธรรมดานะครับผมอืมตัวละครเริ่มเก่งแล้วล่ะนะครับที่ผมปรับมานะเร่งความเร็วได้นะครับแต่ว่ายังกด skip ไม่ได้นะน่าจะเป็นด่านที่เราผ่านมาแล้วนะครับเราถึงจะสามารถที่จะกด skip ได้นะฮะอันนี้ผมยังไม่ได้ลองนะครับผมอ่าต่อสู้เสร็จเรียบร้อยนะแล้วก็ได้ของรางวัลมานั่นเองนะครับผมอ่าดูดิดูภาพดิสุดยอดนะฮะ
勝ち続けるためには。
<laughs> ถ้าโชว์ภาพแบบนี้เยอะๆเดี๋ยวไม่ดีนะครับเพราะว่า YouTube อาจจะมองว่ามันโป๊เปลือยได้นะครับผมอาจจะโดน <laughs> เอออ่ะโอเคก็อ่ะเดี๋ยวต่อสู้อีกสักรอบแล้วกันนะครับมาจัดไปคือ gameplay มันค่อนข้างเร็วนะครับเวลามันต่อสู้เนาะนี่เอ้ยเข้ากันเลยรอบนี้โอ้โหง่ายไปปะ เออ เออ มันต้องงี้ดิ ใช้ท่าไม้ตาย โอ้โห นี่ เรียบร้อยแน่ครับ รอบนี้ เฮ้ย เขาก็มีท่าไม้ตายเหมือนกัน โอ้โห โดนเสียบ ตูม โอเค เสร็จครับผม เรียบร้อยฮะ อ่า รูปแบบ gameplay การต่อสู้ก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะครับผมนี่โอ้โหเลเวลเกือบอัพเสียดายว่ะ
勝ち続けるためには進化し続け。
เออ อ่ะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรากลับออกไปที่หน้าเมนูหลักของตัวเกมกันนะครับก็อยู่ตรงนี้เนาะ
隊長お疲れ様。今日のミッションも順調でしたね。
ในส่วนของตัวเกมเนี่ยจะมี quest ให้เราทำด้วยนะครับเนี่ย quest ตรงนี้นะครับ มันก็จะบอกนะว่าให้เราทำอะไรนะครับ เราสามารถกด go ไปได้เลยนะ ประมาณนั้นนะครับ ทีนี้ก็เดี๋ยวมาดูระบบกาชากันบ้างครับ ตรงนี้ครับ กดเข้ามาเลยฮะ อ่ะ นี่ครับผม มันก็จะมีหลายตู้เหมือนกันนะ เนี่ยครับ ตามนี้นะ เออ เนี่ยเลือกได้เลือกได้ มันจะมีแบบว่าตรงคะแนนตรงนี้นะครับ ให้เราสะสมไปนะครับ ซึ่งก็ยังไม่แน่ใจว่ามันจะได้มาจากไหนยังไงนะครับ แล้วก็มีอันนี้ด้วยนะ เฮ้ย เปิดฟรีได้เว้ย อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นการหาอาวุธหรือเปล่า นี่ไงนะครับชุดกงชุดเกราะอะไรประมาณนั้นนะ
まだやり残したことがありますよ。
เออ เอามาใส่กับตัวละครนะครับผม
放っておいて本当に大丈夫ですか？
อันนี้ผมเห็นแวบๆ เออ ตัวนี้ตัวนี้เปิดได้นะครับ อีกรอบหนึ่งจัดไป ปึ๊บ นี่ครับผมเปิดฟรีนะฮะ อันนี้ ตอนเข้ามาตอนแรกมันก็จะมีให้เราเปิดอยู่นะครับ โอ้ สามดาว โอเค ตามนั้นฮะ เดี๋ยวค่อยเอาลงทีมนะครับ แล้วก็กด confirm นะ อืม ถ้าเกิดจะเปิด สิบ ครั้งเนี่ยนะครับ มันจะต้อง เอ่อ เสียเพชรด้วยนะครับผม อืม เนี่ยเนี่ยเรามาเปิดตู้นี้กันนะครับ นี่ฮะ อันนี้ก็จะมี เอ่อ ซื้อ สิบ อันเนี่ย ใช้เพชร สองพัน นะครับ แต่ว่าเพชรผมไม่พอนะครับผม อ่ะโอเคเปิดอันนี้แล้วกันนะครับสองอันมีอยู่สองนะ
まだやり残したことがありますよ。
เผื่อจะได้ตัวละครที่ดีๆนะครับ
放っておいて本当に大丈夫です。
จัดไป มาเลย ฮึบ โอ้ โอ้ ว้าว ตัวซ้ำป่ะวะเนี่ย เหมือนจะซ้ำเลยอะ อ่ะ เปิดอีกหนึ่งรอบนะครับ เปิดได้ เหลืออีกหนึ่งอัน ฮึบ ขอตัวดีๆหน่อย โอ้โห ซ้ำเลยอ่ะ สี่ดาวนี่หว่าตัวนี้ อะไรเนี่ย ถ้าเกิดจะเปิดอีกก็ เอ่อ ใช้เพชรแล้วนะครับผมเนี่ย สองร้อยยี่สิบ นะครับ อ่ะ เปิดให้หมดเลยแล้วกันนะ มา จัดไป ห้าดาว จัดมา ฮึบ โอ้โห สี่ดาว ก็ได้อยู่นะ เออ เป็นตัวละครใหม่นะครับอันนี้ จัดไปครับ กด confirm ครับ เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็คือระบบกาชานั่นเองนะครับผม แล้วก็มันจะมีตรงนี้ด้วยนะครับ ให้เรากดเข้ามา มันก็จะเป็นแบบว่าเนี่ย เมนูต่างๆนะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ ก็หลายๆอย่างนะครับ มันยังไม่ได้ปลดล็อกเนาะ เออ เข้ามาดูแค่นี้ได้นะครับเนี่ย อันนี้ก็กดแบบว่า เอ่อ ทำการย่อยสลายได้นะครับ ย่อยสลายเพื่อเอาวัตถุดิบอะ นี่ฮะ เห็นไหม ได้วัตถุดิบมาแล้วนะครับผม ประมาณนี้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเกียร์นะครับ มาทำการ craft ของ craft อะไรได้ ถ้าเกิดว่าเรามีวัตถุดิบแล้วนะครับ นี่เห็นไหม เริ่มมีของแล้วนะครับ เรื่อยๆนะฮะ เดี๋ยวสะสมให้ครบนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ craft เสื้อตรงนี้ได้นะครับ สองดาว อะไรประมาณนี้นะครับผม อืม เนาะ โอเคนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของตรงนี้ครับ หน้าฮีโร่นะครับ กดเข้ามาเลยนะครับ นี่ฮีโร่ที่เรามีทั้งหมดทั้งมวลนะครับ เราก็สามารถที่จะมาทำการอัปเกรดฮีโร่ได้นะครับ เนี่ยมีตัวซ้ำด้วยดูดิ เห็นปะกดติ๊กเข้ามาที่ฮีโร่นะครับแล้วก็กดเนี่ยฮะ auto level ได้เลยครับ
どんな賢い獲物でも一 瞬の隙が
อัพ ก็ใช้แต้มด้านบนตรงนี้นะครับ
生まれるものなんだよ。
นี่นะกด auto up ไปครับ นี่พอเลเวลตันปุ๊บนะครับ เราสามารถโปรโมทได้ กดเข้ามาโปรโมทเลย ชึบ นี่เห็นไหมอ่า ความสามารถเพิ่มเติมขึ้นมานั่นเองนะครับ
どん
อ่ะ ตรงนี้ด้วยนะฮะ ปึ๊บ อัพไป โอ้โอเค แล้วก็โปรโมท มันจะได้เก่งๆหน่อยนะครับ อืม แล้วก็ใส่อาวุธให้เขาได้นะครับ ถ้าเกิดว่ามีอาวุธอยู่ สามารถที่จะ auto equip ได้เลย นี่ครับผม อ่า ตัวนี้ก็
どんな賢い獲物でも
auto ได้ ใส่ไปเรียบร้อยนะครับ
一瞬の隙。
มีตัวไหนที่ยังไม่ได้อัพอีกวะ ตัวที่จะลง อ่า น่าจะเป็นตัวนี้นะ อืม ว่าตัวละครผมยังมีน้อยอยู่นะครับผม ก็ต้องค่อยๆเปิดไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้อัพได้อีกนะ เออ แต่ว่าผมอัพให้ดูประมาณนี้นะครับผม อันนี้คือในส่วนของหน้าฮีโร่นะครับ ต่อมาอันนี้คือกระเป๋าเรา นี่ ก็กดเข้ามาดูได้ครับ อันนี้ที่มันขึ้นแบบนี้เนี่ย ก็คือเศษชิ้นส่วนที่เราได้มานะครับผม เราสามารถที่จะมาทำการ craft ได้นะครับเนี่ย อย่างเช่น น่าจะได้ตัวละครสี่ดาวนะ อันนี้ลองดู ปึ๊บ นี่ไง สี่ดาวตัวใหม่ด้วย โอเค อันนี้คือตัวเกมมันมีมาให้นะครับกด craft ไป craft ไปเถอะนะครับ เป็นตัวแบบตัวแถมอะนะครับ อันนี้นะเรียบร้อย แล้วก็ดูในส่วนอื่นๆได้นะครับ ว่ามีอะไรเนาะ ประมาณนั้นนะครับผม อืม ตัวละครเมื่อกี้ได้มาใหม่ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น mission ครับผม นี่ฮะ ก็มารับของรางวัลได้นะครับ อันไหนที่เราทำสำเร็จเนาะ เปิดกล่องนี่ครับ อ่า ปึ๊บ เศษชิ้นส่วนตัวละคร แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นการ add พง add เพื่อนต่างๆนะครับผม อ่า ใคร add มาจะรับหรือไม่รับก็ได้นะครับ อ่า แค่นั้นเองนะครับ อืม ก็เป็นเกมอีกเกมหนึ่งที่ เอ่อ เล่นง่ายๆ สบายๆนะครับผม อืม แล้วก็ภาพสวยด้วยนะ แล้วก็กดรับของรางวัลตรงนี้ได้นะครับ นี่ ตรงนี้ฮะ กดรับไปเรื่อยนี่ เอาไว้อัพ เอ่อ เกรดตัวละครเนาะ ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็กดเข้ามาที่ตรงนี้ได้นะครับผม สามารถที่จะตั้งชื่อใหม่นะครับ แล้วก็มาเลือกอวตารได้ครับผม นี่ฮะ จะเอาอวตารแบบไหน นี่น่าจะเป็นหน้าตาของตัวละครที่เรามีอยู่นั่นเองนะครับ เนี่ย สลับสับเปลี่ยนได้นะครับผม ประมาณนั้นนะ อืม ในส่วนของ เอ่อ ตัวเกมเนี่ย ผมอาจจะเอาให้ดู ไม่ได้เอาให้ดูทั้งหมดนะครับผม ก็ยังไงลองโหลดมาเล่นกันดูนะ ด้านบนก็จะเป็นพวกอีเวนต์ต่างๆนะครับ ให้เรากดเข้ามาดูได้ ส่วนใหญ่จะเป็นการขายของนะครับ ในส่วนของหน้านี้นะ อืม เนี่ย ขายของทั้งนั้นนะครับ เป็นแพ็กเกจอะไรของเขาอ่ะนะฮะ อืม ตามราคานะครับ รู้สึกว่าจะยังไม่มีเงินบาทนะ ค่อนข้างที่จะแพงอยู่พอสมควรเลยนะครับผม อืม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปต่อสู้อีกรอบดีกว่ามา กดเข้าไปนะฮะ ตัวละครตอนนี้ก็กดรับเลยแล้วกัน ปึ๊บ ได้ของมาใหม่แล้ว ไอ้นี่เลยว่าอัพอีกแล้ว จัดไป เลย มาครับ แล้วก็เอาตัวละครลงไป อีกสองตัว เฮ้ย เอาตัวไหนดีวะเนี่ย ได้หมดอะ มันจะมีเอ่อคลาสของเขาอยู่นะครับ เอ้า ตัวนี้ตัวซ้ำ ต้องเป็นตัวนี้ดิ เออ ตัวนี้แค่เลเวลหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยอัพนะฮะ โอเค ตอนนี้ตัวละครเริ่มโอเคแล้วเว้ย มีห้าดาวสองตัวนะครับ อืม มันจะมีการแพ้ทางกันอยู่นะครับผม โอเค จัดไป ลุย นี่แน่ สบายๆครับ ชิวๆ นี่ผ่านด่านสูงๆได้แล้วล่ะ เออ เออ เรียบร้อย นี่ แต่ถ้าไม่ตาย บุ่ม โอ้โห โคตรแรง ชนะแล้ว แค่นี้เอง <laughs> อย่างไวนะครับผม เย่
勝ち続けるためには
อ่า นี่ครับ ได้ของรางวัลมาแล้วด้วยเรียบร้อย
進化し続けなければならない。
เออ อ่ะ ก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับ ในส่วนของตัวเกมเนาะ ใครที่สนใจก็ลองโหลดไปเล่นกันดูนะครับ
隊長お疲れ様。
เป็นอีกหนึ่งเกมที่ เอ่อ เอามาแนะนำกันในวันนี้นั่นเองนะครับ ยังไงก็คลิปนี้เนี่ยฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยนะครับ เมนูด้านล่างยังไม่ได้ปลดล็อกก็มีนะ เล่นๆไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวมันก็ปลดล็อกเองนะจ๊ะ โอเค ไว้เดี๋ยวเจอกันนะครับ ไปแล้ว สวัสดีทุกคนครับผม